Here's to all the late night drunk phone calls that you picked up. Here's to all the bad
วันนี้ครับที่เขาได้เข้าสู่พิธีวิวาห์ได้เจอกับคู่รักที่รักเขาแล้วก็เขารัก แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยก็อยู่ที่เราสองคนละนะครับ ว่าเราจะใช้ความรักความเข้าใจแล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกันนะเพื่อให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยเอ่ออยู่กันไปได้ตลอดไปนะครับ
But you're here with me.
วันนี้เป็นวันที่อูและก็หนูดีรอคอยมานาน หนูรักลูก เพราะฉะนั้นหนูก็จะรักหนูดีเหมือนลูกเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแม่กับป๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
รู้จักกันมาตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าโตมาจะทำงานอะไรหรือว่าอนาคตจะเป็นยังไงจนวันนี้เห็นเพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาก็ดีใจกับเพื่อนด้วยหลังจากนี้ก็ <laughs> ฝากน้องอู๋ดูแลพี่หนูดีด้วยนะคะพี่หนูดีเขาเป็นเพื่อนรักของพี่มาก
Better than anyone else. We don't need anyone else. There's a couple billion people in the world.
ดีใจที่เพื่อนมีวันนี้มีความสุขกับน้องอู๋นะคะ ก็น้องอู๋มีอะไรก็ดูแลเพื่อนพี่ด้วย ถ้าเพื่อนพี่อยากได้อะไรน้องอู๋ก็ต้อง service นะคะ ถ้าเพื่อนพี่อยากกินอะไรก็หาให้เพื่อนพี่กินด้วยนะคะ ก็ ดีใจมากกับแกจริงๆ
เชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าหนูดีแต่งงานกับน้องอู๋ออกไปเนี่ยก็คือหนูดีก็จะเป็นพลังงานบวกให้กับน้องอู๋คอยเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่ support กันต่อไปจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้อย่างแน่นอนครับขอให้ทั้งคู่มีความสุขรักกันยืนยาวตลอดไปครับ
You ever go changing? Never let me go, never ever let me go, never let me go, baby. There's a couple
ตัวอู๋เองนะครับผมยืนยันกับหนูดีได้เลยว่าอู๋เป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความใจกว้างต่อเพื่อนฝูงมีความปลื้มปิติยินดีมากที่ได้เห็นเพื่อนเอ่อ ถึงฝั่งฝาแล้วยินดีด้วยนะครับกับเอ่อวันนี้ของเพื่อน
Hey, look what a hello from a stranger turned into. Caught up in a moment like it's just us in this room. All the right words at the right time, and you know 'em 'cause you know me better than anyone else.
ชีวิตหลังแต่งงานก็เปรียบเสมือนของการเดินทางระยะไกล มันจะต้องมีวันที่ร่มรื่นและสวยงาม และก็ต้องมีวันที่ทุกๆอย่างดูเหมือนจะยากไปหมด แต่ตราบใดที่ทั้งสองจับมือกันให้แน่น ผมมั่นใจว่าไม่ว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นที่ใด ทั้งอูและหนูดีจะจับมือไปสู่เป้าหมายด้วยกันได้อย่างแน่นอนครับ
Don't you ever go, don't you ever go, don't you ever go changing. Never let me go, never let me go.
ทุกๆอนาคตของอูที่เขาพูดออกมา มันจะมีพี่หนูดีอยู่ในนั้นด้วยเสมอ เราก็เลยเข้าใจเลยว่าเออคนที่ใช่ที่เพื่อนเคยพูดให้เราฟังคนคนนั้นก็คือพี่หนูดีจริง ๆ ค่ะ ทางต่อจากนี้มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นนะคะอาจจะมีขรุขระบ้างหรือว่ามีสะดุดล้มบ้าง ก็ขอให้ทั้งคู่จับมือกันแล้วก็ผ่านทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ ดีใจกับเพื่อนมากจริง ๆ ค่ะ ที่มีวันนี้ค่ะ ก็พี่หนูดีคะฝากฝากเพื่อนหวานด้วยนะคะ
I'm just so glad you exist. I'm glad you exist. Ooh.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Just meet me at the
Just meet me at the Just meet me at the